สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ ลายเบสิกนะคะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ แบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นสีขาวกับสีชมพูแบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นสีชมพูมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านแบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมา สิบเซนติเมตรค่ะ พับแบบนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ ส่วนริบบิ้นสีขาวนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ ยี่สิบหกเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย สีของริบบิ้นนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นด้านยาวนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามนะคะ นำมาคล้องเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในห่วงนะคะ ตรงนี้เลย สอดเข้ามาในห่วงตรงนี้ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ เข้ามาในห่วงแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้นะคะ แบบนี้ วางนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านซ้ายนะคะ พับลงมา ริบบิ้นด้านบนนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านขวามือนะคะ ตรงนี้ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาได้ลักษณะนี้ เราจะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย สอดนะคะ สอดให้ครบเลยนะคะ ดึงนะคะ ด้านบนก็สอดลงมาด้านล่างค่ะ ด้านขวามือนะคะ ก็ สอดนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้แบบนี้ พลิกกลับด้านมาค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะมาทำมุมตรงนี้ทั้งสี่มุมค่ะ เราจะมาพับมุมนะคะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้เลย พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ พับไปด้านหลังแบบนี้ รีดตรงนี้ให้เป็นรอย แบบนี้ค่ะ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ตรงฐานของตัวเขาเองตรงนี้นะคะ สอดแบบนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ ดึงประมาณนี้แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลงแบบนี้ค่ะ กดริบบิ้นลงแบบนี้แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดไว้นะคะ แบบนี้ ดึงนะคะ แบบนี้แล้วก็ จะรีดให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ เราจะได้มุมสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้นะคะ ดึงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ รีดรอยแบบนี้นะคะ โค้งริบบิ้นแบบนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ กดตรงนี้นะคะ ลง แล้วก็ ดึงนะคะ รีดให้เป็นรอย แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ รีดให้เป็นรอย โค้งริบบิ้นค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้เลย ดึงนะคะ กดตรงนี้ลง ดึงตรงนี้นะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็จะได้มุมลักษณะนี้นะคะ มุมด้านข้างแบบนี้ ได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะนำริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ ที่เราตัดไว้นะคะ สี่เส้นนะคะ มาสอดนะคะ ตรงนี้เลย ใต้เส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ เพื่อนๆจะตัดให้ปลายแหลมนิดนึงก็ได้นะคะ จะได้สอดง่ายๆนะคะ แบบนี้ จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ เราจะทำสองเส้นคู่แบบนี้ค่ะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นที่สองแล้วก็สอดนะคะ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ใช้แหนบช่วยดันได้นะคะ ถ้าใครใช้ริบบิ้นอ่อนทำนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ เราก็สอดเข้าไปตรงนี้เลย ประมาณนี้นะคะ เส้นที่สี่เราก็สอดเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็จับริบบิ้นให้เท่าๆกันค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นสีชมพูก็จะอยู่ด้านบนนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นมาซ้อนกันค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม ริบบิ้นซ้อนทับกันแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านขวามือนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ มือซ้ายแล้วก็ช่วยประคองแล้วก็ช่วยหมุนนะคะ แบบนี้เลย ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ เราจะหมุนสักประมาณหนึ่งรอบ หรือหนึ่งรอบครึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นสีขาวก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ กะเอานะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะปล่อยริบบิ้นเส้นสีขาวออกมานะคะ แบบนี้ ตรงนี้เราก็ใช้นิ้วก้อยเราเกี่ยวไว้แบบนี้นะคะ เราจะทำเส้นสีขาวตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นชี้ไปทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงๆนะคะ แบบนี้เลย ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ใครใช้ริบบิ้นอ่อนนะคะ ก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะสอดง่ายขึ้นนะคะ เราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ เส้นสีชมพูเราจะปล่อยออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะยังไม่ทำนะคะ เราจะทำเส้นสีขาวนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวไว้นะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางเกสรไว้นะคะ ทำเส้นสีขาวค่ะ พับปลายริบบิ้นแบบนี้ค่ะ สอดตรงมุมนี้นะคะ แบบนี้เลย ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ดึงนะคะ ปล่อยเส้นสีชมพูออกมานะคะ ทำเส้นสีขาวนะคะ แบบนี้เลย พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดมุมตรงนี้เลย ดึงนะคะ แบบนี้ ปล่อยเส้นสีชมพูออกมานะคะ ทำเส้นสีขาวนะคะ พับปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะไล่ดึงเส้นสีขาวใช้นิ้วโป้งเรากดตรงกลางนะคะ กดตรงเกสรไว้แล้วก็ดึงเส้นสีขาวทั้งสี่เส้นให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดไว้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นเส้นสีชมพูนะคะ รวบแบบนี้ค่ะ รวบเข้าหากันแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ เราจะหมุนหนึ่งรอบนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นสีชมพูเส้นแรกตรงนี้ก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ใช้นิ้วก้อยเราเกี่ยวไว้นะคะ แล้วก็จะพับนะคะ ริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็ จับให้ถนัดมือนะคะ ปล่อยริบบิ้นออกมาหนึ่งเส้นนะคะ ตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวไว้แล้วก็ พับ ริบบิ้นหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้เลย สอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ใช้แหนบช่วยดันได้นะคะ แบบนี้ เส้นที่สามนะคะ เราก็ปล่อยริบบิ้นออกมาแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ สอดตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะ ถัดจากเส้นที่สองเลยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบกันทีหลังนะคะ เส้นที่สี่แล้วก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ ไล่ดึงนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบด้านนอกนะคะ กลีบสีขาวนะคะ เราจะพับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ แบบนี้เลย พับริบบิ้นลงมาอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะมาสอดตรงนี้เลย ข้ามมุมแรกตรงนี้นะคะ มาสอดมุมที่สองตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงมุมสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้ ใต้กลีบนี้เลย แล้วก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็ ยังไม่ดึงแรงนะคะ ยังไม่ดึงแน่นมากนะคะ แล้วก็ จะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ เส้นที่สองพับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ พับมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ เราจะมาสอดมุมตรงนี้นะคะ ข้ามมุมนี้มาสอดมุมนี้นะคะ มุมที่สองตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้เลย ใต้กลีบตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ดันกลีบตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ พับอีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้ามมุมนี้นะคะ มาสอดมุมที่สองตรงนี้ค่ะ ใต้กลีบนี้เลย ตรงนี้นะคะ ก็ใช้แหนบช่วยดันเหมือนเดิมค่ะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะ กลีบเราจะได้ไม่หักนะคะ แล้วก็ดันนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จะได้กลีบแบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ พับมาด้านหน้าแบบนี้ จะสอดด้านในตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ข้ามมุมตรงนี้มา มาสอดด้านในตรงนี้ ด้านในของกลีบที่หนึ่งที่เราสอดไปนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เราก็ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ถ้ากลีบไหนเราดึงแน่นไปนะคะ เราก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็ตัดตกแต่งนะคะ ริบบิ้นส่วนเกิน แล้วก็ตัดตกแต่งตามใจชอบนะคะ เพื่อนๆจะตัดออกหมดเลยก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะตัด ด้านข้างแบบนี้นะคะ ตัดให้ปลายแหลมแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ งานออกมาสวยน่ารักดอกใหญ่นะคะ แบบนี้เลย ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ